แสดงวันนี้นะครับเราจะมากินขนมเซเว่นกันอีกแล้ว มาในธีมวาเลนไทน์เหมือนเดิม เพราะว่าไปเจอขนมรูปหัวใจมาดูสิเพื่อนๆเฮ้ยเราจะมากินกันหมดนี่เลย มาเริ่มแกะกันเลยนะ ขอแกะ 2 อันนี้ก่อนดูดีน่ากินไหมมันเป็น butter sweet cookie นะ เป็นคุกกี้เนยน้ำตาลแกะเลย อันนี้อันแรกดูดี <laughs> มีโบด้วย ฟิง เฮ้ยดูดีดูรูปหัวใจ น่ากินปะเดี๋ยวแกะอีกอันนึงก่อนนะ นี่เฮ้ยดูดีน่ารัก น่ารักมากอันนี้ข้างหลังเฮ้ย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  เหมาะกับวันวาเลนไทน์มากเลยเดี๋ยวเรากินเลยนะเฮ้ยกลิ่นหอมมากอะไรนะ อร่อยเป็นคุกกี้ที่อร่อยมาก ผมจะแจกคนหนึ่ง อยากกินอันนี้มั้ง รสชาติคล้ายๆกันแต่ทำไมอันนี้มันมีความรู้สึกเหมือนมีสตรอเบอรี่นิดนึง เป็นคุกกี้เนยน้ำตาลนะอร่อยมาก พักอันนั้นก่อนเพราะเดี๋ยวเราจะมากิน2อันนี้ด้วยอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับลูกอมธรรมดานะแต่ว่าเป็นรูปหัวใจมีหลายสีด้วยเหมือนสีรุ้งแล้วก็อันนี้เป็นมัชเมลโล่กลิ่นสตรอเบอรี่ แกะเลยเดี๋ยวแกะอันนี้ก่อน นี่ อันนี้ก็น่ากินมาเดี๋ยวดูอันนี้ต่ออันนี้มันเป็นมัชเมลโล่กลิ่นสตรอเบอรี่นะเพื่อนๆเฮ้ย ดูดิ เฮ้ยอันนี้มันไม่ใช่รูปหัวใจนี่ มันกลายเป็นลูกอม candy แต่ตอนแรกมันอยู่ในกล่องที่เป็นรูปหัวใจเห็นปะพอมันอยู่ในกล่องรูปหัวใจมันก็จะแบบเหมือนรูปหัวใจแต่เอาออกมากลายเป็น candy ซะเลยเดี๋ยวเราขอชิมอันนี้ก่อน อร่อยดี มีหลายรสชาตินะมันผลไม้รวมเลย อร่อย อันนี้เป็น <laughs> แสงเข้าเยอะมากอันนี้ก็จะเป็นมัชเมลโล่ลองดูซิน่ากินไหม ลองแหละ เป็นรสสตรอเบอรี่จริงๆฮะ ยืด กินอันนี้ต่อ หล่น ใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามมากินกันเลยอันสุดท้าย และนี่คือเรื่องราวในวันนี้อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะว่าเพื่อนๆมีแฟนกันหรือยังเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ
เรียนออนไลน์เลยไม่ได้เจอหน้าเธอ อยู่บ้านจนเพลอเพราะคิดฮอดจริงๆ พอได้เจอกันก็ต้องเว้นระยะ ไม่ได้ไกลกันเลยสักทีนะ Oh no.